โยชัย โย ชัย โย เรียนเชิญลุงปรีชาครับ
กองทัพประชาชน ที่อยู่ที่สวนลุมพินีแห่งนี้ ที่อยู่หน้าจอที่บ้านทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผมในนามของน้องๆคณะเสนาธิการร่วม มีความรู้สึก ซาบซึ้ง ในน้ำใจของคนไทย ที่รักชาติโดยสุจริตและมารวมกันอยู่ณที่นี้ เดือนกว่าแล้ว เราก็ยังรวมกันได้ ในกำลังที่ขยายขึ้นขยายขึ้น บางคนบอกว่าเมื่อถึงเวลาที่เราจะเด็ดทักษิณแล้วจะมาทันที ความมุ่งหมาย ความต้องการ หรือเป้าหมายสูงสุดของเรา คือการ โค่นระบอบทักษิณไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อเราได้อำนาจรัฐโดยโค่นล้มระบอบทักษิณไปทั้งระบบแล้ว ความชั่วช้าเลวทราม ที่เหลืออยู่ในประเทศให้เรารับทุกข์กันอยู่ขณะนี้ จะเสร็จเด็ดขาดด้วยการปฏิรูปประเทศไทย ด้วยหัวใจคนไทยที่รักชาติ ร่วมต่อสู้ ร่วมทุกข์ ร่วมสุขร่วมเสียงกับเรากองทัพประชาชนขอบคุณครับ
ลุงชัยครับ
พี่น้องครับ ตั้งแต่ก่อนที่ระบอบทักษิณจะเข้ามาครอบงำประเทศไทย พวกเราสังคมของคนไทยก็มีความสุขสบายดีใช่ไหมครับ ตั้งแต่ระบอบทักษิณเข้ามาในประเทศไทยได้แบ่งแยกบุคคลประชาชนของเราออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายขี้ข้าทักษิณ อีกฝ่ายหนึ่งก็คือพวกเราคือ ผู้ ผู้รับใช้แผ่นดิน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขี้ข้าแผ่นดิน เหตุการณ์เริ่มต้นที่สวนลุมพินีแห่งนี้ ที่เวทีลีลาศสวนลุมพินี มีการจัดรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ เมื่อจัดรายการไปจนถึงวันวันหนึ่งคำถามของผู้จัดรายการต่อหัวหน้ารัฐบาลในตอนนั้น คือพันตำรวจโททักษิณมากมายแต่ไม่สามารถตอบได้ จึงได้จัดคนมา รังแกขูดรถทุบรถของคนที่มาร่วมงาน ตั้งแต่นั้นมา คนก็แยกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายทุบรถขูดรถฝ่ายคุกคามข่มขู่ก็แตกแยกแตกสายโลมมาเป็นเสื้อแดงจนปัจจุบันนี้ แล้วก็เป็นขี้ข้าทักษิณอย่างถาวร ส่วนฝ่ายที่มาชุมนุมฟังคำตอบฟังการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลโดยอยู่ในระบอบประชาธิปไตยคือเสรีภาพในความคิดก็แตกแยกกระเซ็นกระสายพัฒนามาเป็นพวกเราอยู่ที่นี่กองทัพประชาชน ฝ่ายขี้ข้าทักษิณก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ผลประโยชน์ลงไปสู่พวกทักษิณ ฝ่ายขี้ข้าประชาชนก็ทำทุกอย่างที่จะขัดขวางไม่ให้มันเอาไปได้ ฝ่ายขี้ข้าทักษิณก็มุ่งจะพัฒนาประเทศเพื่อไปสู่รัฐไทยใหม่ ฝ่ายขี้ข้าแผ่นดินไม่ยอมจะอยู่ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แล้วมันจะไปรวมกันได้อย่างไร เราจะต้องทำให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ขณะนี้มันมีความหมิ่นเหม่หากปล่อยให้ล่วงเลยต่อไปการแบ่งแยกบุคคลออกเป็นสองฝ่ายอาจจะถึงกับแยกแผ่นดิน พี่น้องฟังและเฉยๆไว้ ถ้าเราไม่สู้ความเป็นไปได้มันสูง เหตุการณ์ที่บ่งชัดในครั้งนี้คือการแก้ปัญหาอย่างทางภาคใต้ถ้าเป็นขี้ข้าแผ่นดินจะได้รับการดูแลอีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นขี้ข้าทักษิณต้องอีกแบบหนึ่ง ครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเรียนพี่น้องไว้ว่าเราต้องรวมพลังกันแค่นี้ไม่พอเราต้องรวมกันให้มากขึ้นมากขึ้นสะสมกำลังเพื่อโค่นระบอบทักษิณขอบคุณครับ
เรียนเชิญคุณไทยกรครับแจ้งกำหนดการของน้องๆอาชีวะพรุ่งนี้ครับ
พี่น้องผู้รักชาติทุกท่านครับ จากการชุมนุม ของกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ ได้เกิดแนวร่วม มวลหมู่มหาประชาชนจำนวนมาก โดยเฉพาะ เยาวชนคนหนุ่มสาวได้ตื่นรู้ได้ลุกขึ้นสู้ร่วมกับพี่น้องที่อยู่ที่นี่ที่สวนลุมพินี พี่น้องครับ ในวันพรุ่งนี้ กลุ่มพลังอาชีวะ ปกป้องชาติ และราชบัลลังก์ซึ่งเป็นหนึ่งในแนวร่วมของกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ ได้จัดกิจกรรม ที่จะไปยื่นหนังสือ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยโปรแกรมหรือกำหนดการซึ่งผมจะเรียนให้พี่น้อง ซึ่งรับฟังณที่นี่และที่อยู่ทางบ้าน พร้อมกับน้องๆสื่อมวลชนที่ต้องการทราบกำหนดการนี้ ในเวลา สิบสองนาฬิกา กลุ่มพลังอาชีวะ ปกป้องชาติและราชบัลลังก์จะรวมตัวกันณ ลานหน้าห้างสรรพสินค้า เวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ หลังจากรวมกำลังกันเสร็จ เวลา สิบสี่นาฬิกา กลุ่มพลังอาชีวะปกป้องชาติและราชบัลลังก์ จะเดินทางไปยื่นหนังสือ ต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ของรัฐบาลและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ได้รู้ว่าเงินเดือนที่เราตำรวจทั้งหลายได้ใช้อยู่นั้นเป็นเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชน และ ให้ตำรวจทั่วประเทศ สองแสนกว่านายได้ทราบว่า วันนี้ พี่น้องประชาชนที่ยืนอยู่ในความถูกต้อง รักชาติ รักแผ่นดินรักสถาบันพระมหากษัตริย์ยังพร้อมที่จะอ้าแขนรับตำรวจที่ยึดมั่นในประชาชนในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่เช่นเดิม หากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้คิดตึกตองแล้วว่า สิ่งที่รัฐบาลชั่ว ได้สั่งการให้ทำร้ายประชาชนนั้น เป็นคำสั่งที่มิชอบโดยกฎหมายมิชอบโดยศีลธรรมอันดีแล้วกลับ มาร่วมมือกับประชาชนผู้รักชาติร่วมมือกับกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณเราจะร่วมมือกันโค่นระบอบทักษิณและปฏิรูปประเทศไทยให้สำเร็จขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณคณะเสนาธิการร่วมนะครับพี่น้องครับ ขออนุญาตคุยกับพี่น้อง